สวัสดีครับพี่พิไล ครับ สวัสดี พี่น้องสมาชิกทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ในห้องนี้ทั้ง82ท่านเลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสวัสดีพี่หมอกล้องพี่แอนนี่ และผู้แนะนำนะครับถ้าวันนั้นไม่มีเขา ก็ไม่มีโค้ชต้น Happy Style ใน Rich Happy นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ย บอกตามตรงว่า ผมปิดใจกับธุรกิจเครือข่ายไปละ นะครับ ต้องขอบคุณครับโค้ชนาสุรณีผ่องราศีที่มาเปิดใจในวันนั้นนะครับถ้าไม่ใช่โค้ชนามานะครับผมก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเอง นะครับ ชื่อนะครับโค้ชต้น Happy Style นะ จะถอยหลังหรือเดินหน้ามันอยู่ที่ใจ ไม่มีความสำเร็จไหนไม่ใช้ความพยายามครับ ปัจจุบันนะครับผมก็ on air ยัง on air อยู่ <coughs> ขอโทษนะครับตอนนี้นะครับ on air อยู่ที่นะครับเกษตรนวมินทร์นะครับกรุงเทพนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับก็ยังทำงานประจำอยู่ นะครับแต่ว่าอะไรล่ะแต่ว่าอะไรนะครับวันนี้ เราเนี่ยมานั่งคิดนะครับว่าเพราะผมเองเนี่ยทำงานมาหลายที่ ตั้งแต่เป็นช่างนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นช่างนะเป็นช่างเกี่ยวกับนำบัตรนะครับสติ๊กเกอร์การ์ดแต่งงานใครจะแต่งงานใครจะบวชนี่ต้องมาให้ผมปั๊มนะครับแล้วมีอยู่วันหนึ่งไองานที่มั่นคงนะครับแต่ เมื่อประมาณ10 ปีแล้วนะครับงานที่มั่นคงสมัยก่อนเงินเดือน 20,000 เลยนะครับ10 ปีที่แล้วอ่ะเยอะไหม นะครับงานที่มั่นคงพอเราทำงานให้เขาไม่ได้ครับ มันกลายเป็นไม่มั่นคงทันทีเลย นะครับ วันนั้นผมเกิดประสบอุบัติเหตุเส้นเอ็นขาด นะครับลักษณะการทำงานเนี่ยเครื่องที่ผมทำเนี่ยนะครับมันจะอ้าออกแล้วมันก็จะงับข้างในจะเป็นมีดทั้งหมดนะครับแต่วันนั้นน่ะก็คือที่โดนไม่ได้โดนเครื่องงับนะครับถ้าโดนเครื่องงับตอนนี้ก็คงจะไม่เหลือนิ้วนะครับก็คือไปเคาะบล็อกนะครับเวลาเราจะตั้งบล็อกเดี๋ยวเราต้องเคาะแล้วทีนี้ไปโดนนิดเดียวเองนะครับแผลแค่ไม่ถึงเซนนะครับแต่ไปโดนเส้นเอ็นพอดีนะครับขาดนะครับก็เลยทำให้นะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ งานที่เราคิดว่ามั่นคงเนี่ยมันก็เลยทำให้ พอเราทำให้เขาไม่ได้เนี่ยมันเลยหมดผลประโยชน์ นะครับ หยุดงาน3 เดือนไปเบิกตังค์ เจ้านายบอกว่ายังกล้าเบิกอีกเหรอนะครับถ้าใช้ภาษามึงยังกล้าเบิกตังค์อีกเหรอนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ย โอ้โหแบบว่ามีความคิดเลยว่า มันไม่ใช่แล้วนะที่เราคิดว่ามันมั่นคงเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยครับเปลี่ยนสายงานนะครับจนได้มาเจออยู่ที่บริษัทนี้นะครับแต่วันนี้นะครับชีวิตเนี่ย มันเป็นของเราจริงไหมนะครับแล้วเราเป็นเจ้าของวันเวลาของตัวเราเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ หากวันนี้นะเราลองหักนะครับเวลาที่เราใช้นอนเดินทางไปทำงานนะครับใช้ทำงานใช้ทำกิจวัตรประจำวันสิปฐะนะครับ ในทุกๆวันของเราเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราจะเหลือเวลาแค่2 ชั่วโมงต่อวันเองครับ ถูกไหมครับ2 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยนะครับ1 หรือ 2 ชั่วโมงเนี่ยที่มันเป็นของเราจริงๆเลยนะครับแต่วันนี้ไอ้1 หรือ 2 ชั่วโมงเนี่ย นะครับที่มันเป็นเวลาของเราเนี่ยเราอยากจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับ แต่ถ้า นะครับมันไม่มีเงินนะครับกิจกรรมต่างๆที่เราอยากจะทำเนี่ยมันก็ต้องพับเก็บถูกไหมครับเนี่ยนะครับมันเลยเป็นที่มาของ เราจะต้องมีรายได้เพิ่มนะครับเพราะรายได้ทางเดียวเนี่ยมันอันตราย นะครับ วันนี้เรามีรายได้2ช่องทางดีกว่าไหม เดี๋ยวนี้ครับ หุ่นยนต์เขาก็เริ่มเข้ามาแทนที่นะเริ่มเข้ามาแทนที่คนหลายๆที่นะครับ หลายๆแห่งนะครับที่ถ้ายิ่งเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาเอาหุ่นยนต์มาใช้ละนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้นะเห็นไหมครับว่า โรงงานต่างๆนะครับ โรงงานต่างๆตอนนี้นะครับ ปิดกิจการไปเยอะคนตกงานเยอะ นะครับวันนี้ ถ้าเราอะครับ ถ้าเราทำงานอย่างเดียวนะครับเราก็ใช้แค่เวลาไปแลกเงิน นะครับใช้แรงใช้เวลาเพื่อที่จะไปแลกเงิน แต่ถ้าวันนี้เราไม่มีแรงล่ะนะครับเราทำงานให้เขาไม่ได้แล้วก็อย่างที่ผมบอกข้างต้นแหละครับว่าพอเราทำงานให้เขาไม่ได้ครับก็คือไอ้จากที่เราอะนะครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของเขาเลยเท่ากับเราก็ศูนย์เลยนะครับมันช่วยอะไรไม่ได้ผมเองนะได้เข้ามาในธุรกิจเนี่ย Rich Happy เนี่ยครับผมเข้ามา ผมไม่ได้ป่วยนะครับแต่ผมอยากจะมีเงินเพิ่ม ผมอยากจะอะไรรู้ไหมผมอยากจะ เพราะว่าผมเคยได้ดูนะครับสมัยก่อนเนี่ยเมื่อ 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยดูในทีวีนะครับโอ้โหคนทำงานเครือข่ายนี่รวยนะครับโอ้โหขับรถสปอร์ตนะครับ ทีนี้ก็ทำมาหลายที่ครับถึงได้บอกว่าผมปิดใจละกับธุรกิจเครือข่ายจนวันหนึ่งโค้ชนานะครับเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาเฮ้ยพี่ ป๋ากินแล้วมันดี จากปวดเข่าอ่ะป๋ากินแค่เดือนเดียวอ่ะ เขาบอกว่ามันเบาขึ้น และราคาแค่100เมื่อก่อนนะ ราคา425 บาทเลยละกันครับราคา425 บาทกินได้ทาได้นะครับผมก็เลยว่า มันมีสเตียรอยด์หรือเปล่า โค้ชนาไปหาข้อมูลมาให้ผมก็เลิกสมัครเลยครับพอสมัครแล้วก็เข้ามา ในห้องประชุมเนี่ยครับแบบที่เราอยู่กันเนี่ยเข้ามาในห้องประชุมมาหาข้อมูลมาฟังเรื่องของเรื่องเข้ามาจับผิดนะไม่ได้เข้ามาอะไรหรอกครับเข้ามาจับผิดเอ้ยมันมีด้วยเหรอผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับเมื่อเราเห็นว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันช่วยได้นะครับไม่ว่าจะเป็น โรคเสื่อมต่างๆเลยไขมันความดันเบาหวานอย่างเมื่อกี้ครับเบาหวานเป็นไงครับเห็นผลนะครับผมเองเนี่ยมะผมก็ใช้นะครับแล้วก็เห็นผลชัดเจนจากที่หมอบอกว่าจะฉีดยานะครับไม่ฉีดแล้วแล้วมะเนี่ยกินต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้นะขยัน เราทำงานผิดที่นะครับ100 ปีก็ไม่รวย ผมทำงานตอนนี้นะที่บริษัทนี้นะครับเงินเดือนผมเนี่ย20,000 กว่าบาทนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเลิกงานมานะผมก็ต้องมาขับแก๊ปนะครับเลิกงานมาต้องขับแก๊ปกว่าจะเข้าบ้านก็5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ ทีนี้พอ มันมีวิกฤตผมถึงได้เริ่มทำตอนที่ผมสมัครมาทีแรกๆเนี่ยผมยังไม่ได้ทำเลยนะ ยังไม่ได้ทำเลย นะครับก็ยังไม่ค่อยได้เชื่อเท่าไหร่จากที่เราเบื่อมาด้วยแหละนะครับผมยังเสียดายเวลาตรงนั้นอยู่เลย แล้วมันมีช่วงหนึ่งครับที่มันมีโควิดแรงๆผมไม่สามารถออกไปได้นะครับนั่นแหละมันเป็นโอกาสดีเลยทำให้ผมมาได้มาศึกษาแล้วผมก็ได้เริ่มทำครับ วันนี้นะตอนนั้นพอผมขับรถไม่ได้เนี่ยผมรู้สึกเลยนะว่าผม หมดแรง เอ๊ะอะไรนักหนานะอะไรประมาณนี้นะครับแต่อยากจะบอกว่าครับหมดอะไรก็หมดได้นะครับแต่อย่าหมดความหวังพอหมดความหวังนะครับเราก็จะหมดพลัง นะครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีความหวังเรามีความฝันเรามีแรงปรารถนาที่แรงกล้าครับ ถ้าเราไม่เลิกคิดสักวันหนึ่งนะครับ ความสำเร็จมันจะมาหาเรา วันนี้นะถึงเราอะนะครับไม่ทานผลิตภัณฑ์ของ Rich Happy นะครับ เราก็ไปทานของที่อื่นนะครับ ผมอะเริ่มเข้ามาทำที่เนี่ยที่ Rich Happy เนี่ยผมใช้เวลาว่างนะครับแค่ช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงช่วงที่นั่งรอลูกค้าผมทำเล่นๆมาตอนเนี้ย ก็คือตอนนี้ก็ว่าง่ายๆว่าก็คือมันใช้เวลาว่างอะไรนะครับใช้เวลาว่างของผม ผมทำมาตอนเนี้ย2 ปีนะครับ ผมมีรายได้500,000พี่ลองคิดดูสิครับว่ารายได้500,000เนี่ย งานประจำอ่ะ มันให้เราไม่ได้เดือนละ 20,000 เนี่ยยังไงมันก็ไม่มีทางได้ถูกไหมครับ ผมมีรายได้500,000นะครับก็ในเมื่อวันนี้เราเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับเราก็อยู่ในสื่ออยู่แล้ว เราหมดค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเดือนเท่าไหร่ครับบางคน200 300 500 700บางคน 1,000 บาทถูกไหมครับ ในเมื่อเราเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วครับวันนี้ เราอยู่ในโซเชียลอยู่แล้ว Facebook Line Instagram แล้ววันนี้ถ้าเราทำ Rich Happy ไปด้วยนะครับผ่านสื่อพวกนี้ นั่งโพสต์ ถ้าเราไปโพสต์เฉยๆเนาะเราก็ไม่ได้อะไรถูกไหมครับวันนี้พอเราได้มาโพสต์ตรงนี้ผมเองเนี่ยได้มาโพสต์ใน Facebook ผมทำงาน Facebook เป็นหลักนะครับ ผมไม่ได้ไปบอกต่อเนี่ยน้อยนะครับบอกต่อเนี่ยน้อยมากๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะใช้ Facebook เป็นหลักเลย นะครับ Facebook เป็นหลักทำให้ผมเนี่ยมีทีมงานทุกวันนี้นะครับมีทีมงานอยู่ได้ทุกวันนี้ แต่นะครับการที่เราจะมีทีมงานได้นะครับเราก็ต้องให้ความรู้นะครับเราคือตัวเราเองเนี่ยนะครับก็คือ ตัวเองผมทำงานนะผมจะ เน้นเลยนะครับเน้นเลยก็คือใส่ใจแล้วก็จริงใจกับทีมงานนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับเรารู้อะไรเขาต้องรู้นะเรารู้อะไรเขาต้องรู้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะวันนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้เหมือนเราเนี่ยนะครับมันจะไปต่อไม่ได้ นะครับ วันนี้เราก็ทำผ่านสื่อนะครับทำผ่านสื่อต่างๆที่เรามีในโทรศัพท์เลยนะครับชอบไลน์ไปไลน์ครับโพสต์หน้าไลน์นะครับชอบ Facebook ไป Facebook ครับ นะครับผม Facebook อย่างเดียวมีไลน์บ้างนะครับ ผมยังมีรายได้ 500,000 เลยนะครับวันนี้ ในเมื่อนะครับ ในบริษัทริชแฮปปี้ของเราเนี่ยเขามีระบบให้เราอยู่แล้วครับเขามีเครื่องมือให้เราอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็มีเครื่องมือใหม่ๆออกมาที่เป็น Line AI เห็นไหมครับถ้าเราใช้เครื่องมือพวกนี้นะครับใช้ให้เป็นนะครับมันจะก้าวกระโดดอีกนะเพราะว่าที่ผมเริ่มทำเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าผมมาจาก425 บาทตอนนี้ผมคว้า 500,000 นะครับแต่วันนี้พี่ๆไม่ต้องตามผมนะครับขึ้นตำแหน่ง R3 ไปเลยนะครับไหนๆมันเราทำอยู่แล้วถูกไหมครับขึ้นตำแหน่ง R3 ไปเลยแล้วพาทีมงานเข้ามารู้จักไหมครับ3 คน3 คนที่เขามั่นใจในตัวเรา3 คนที่เขาเชื่อใจเรานะครับถ้าพี่ๆรู้จักนะสำเร็จแน่นอนนะครับผมใช้เวลา2 ปีนะครับพี่ๆอาจจะใช้เวลาไม่ถึง นะครับเพราะวันนี้มันมีสูตรสำเร็จมาหมดให้มาทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นห้องเที่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องเช้าไม่ว่าจะเป็นห้องเย็นนะครับตรงนี้ ผมบอกเลยว่า ทำให้พวกเราประสบความสำเร็จไวแน่ๆนะครับ ทีนี้ นะครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จที่นี่นะครับมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะแต่ถ้าเราประสบความสำเร็จมาครับ ใครสบายมั่งครับมันไม่ใช่แค่ตัวเรานะ ทั้งตัวเราทั้งครอบครัวนะครับ แล้วก็เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นทั้งหมดเลย นะครับตรงนี้ ผมบอกเลยว่าที่ริชแฮปปี้เนี่ยมันย่นระยะเวลาการทำงานให้ผมได้ หลายปีมาก นะครับ ใน1 เดือนนะผมมีรายได้ขั้นต่ำนะครับจากที่ริชแฮปปี้นะก็ 20,000 นะครับบางเดือนแซง งานประจำ นะครับบางวัน 15,000 นะครับบางวัน 8,000 บางวัน 5,000 นะครับมันมีธุรกิจอะไรที่ให้ได้ครับจากทุนเท่านี้425 บาททุกวันนี้นะผมได้กินโอเมก้าฟรี ทุกเดือนนะครับเนี่ยถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็ คงจะคิดได้แล้วแหละว่า ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยนะครับมันน่าทำการตลาดเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้ครับมันไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับที่มันตัวเดียวแล้วมันสามารถดูแลทุกระบบของร่างกายเลย นะครับวันนี้พอเรามาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ อย่าสงสัยนานเหมือนผมเองเนี่ยสงสัยยังไม่กล้าทำเพราะว่าผมเคยเจอแต่ผลิตภัณฑ์ที่ อาการหนึ่งอ่ะเบาหวานก็อย่างน้อยก็มี3ตัวครับแล้วก็ประมาณหลักหลายพันแหละ 2-3 พันแหละ แต่วันนี้425 บาทนะครับ มาผมเนี่ยจากคนไม่เชื่อแล้วผมภูมิใจมากเลยนะ ผมทำค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับป๋ากับมะผมกับพี่น้องผมก็จะบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ มึงโดนหลอกอีกแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาผมไปทำค่ายอื่นๆนะครับผมจะต้องหิ้วผลิตภัณฑ์กลับบ้านเยอะๆนะครับแต่วันนี้ที่ริชแฮปปี้ครับ ขวดเดียวนะครับจากวันแรกนะครับที่ทำมานะครับ ในธุรกิจเครือข่ายไม่เคยชวนคนในบ้านได้เลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับพี่น้อง มะกับป๋าผมก็มาทานนะครับ ผลิตภัณฑ์ของริชแฮปปี้นะครับโอเมก้า3ตัวนี้บอกตามตรงเลยว่าป๋าผมเนี่ยเป็นโรคหัวใจนะ เป็นโรคหัวใจนะครับผ่าเอาเส้นที่ขาขึ้นมาเปลี่ยน2เส้น พอทานโอเมก้าเข้าไปเขาบอกว่าอาการชาที่ขาเพราะว่าเขาตัดเส้นไปนะ ตัดเส้นไปอาการชาที่ขาของเขาตั้งแต่ได้ทานโอเมก้าเขารู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับส่วนม้าผมเนี่ย หมอจะฉีดอินซูลินเพราะว่าคุมน้ำตาลไม่ได้ พอได้ทานโอเมก้า3จากไม่เชื่อนะไม่อยากจะทานแต่พอหมอขู่ก็กินไง พอหมอขู่ก็กินก็ต้องขอบคุณหมอแหละนะครับพอหมอขู่ก็กินเดี๋ยวนี้กินยาเม็ดเดียวครับกินยาไขมันแค่เม็ดเดียว นะครับวันนี้นะครับเรา ได้ฟังแบบนี้แล้วนะครับ มาลงมือทำกันแบบให้เต็มที่ครับผม คือวันนี้นะที่นี่นะครับผมไม่ได้มองแค่ วันนี้500,000นะผมมองนะครับ ผมมองไปถึงเงินล้านนะครับพี่หมอกล้องไปแล้วครับ5 ล้านนะครับผมมองไปถึงเงินล้านเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันให้เราได้ไงครับเพราะมันไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรที่ ตอบโจทย์ได้แบบเนี้ย นะครับวันนี้ ลงมือทำนะครับลงมือทำไม่หยุดแล้วไปสะดุดที่ความสำเร็จไปพร้อมกันครับผมไปรับเงินล้านไปพร้อมกันครับขอขึ้นไมค์ครับพี่พิไล